สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับ ของ Commander CB 99 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Commander CB 99 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับมันฟังช่องเดียวนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ฟังช่องเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะกด ช่องบนนะครับ กดช่องบนนะครับ ตัวนี้กดช่องบนปุ๊บ นี่ได้เลยนะครับได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะกดช่องล่างนะครับกดลงมาปุ๊บ นะครับกดเข้าไปครับ ไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยครับเราก็ จะเลื่อนเอานะครับ เราจะฟัง ช่อง B ก็กดลงมาครับ เนี่ยครับมันถึงจะได้เห็นไหมครับ นะครับคือสรุปนะครับฟังช่องเดียวก็คือหมายความว่า cursor อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นช่องเดียวนะครับ cursor อยู่ข้างบนก็ฟังช่องบนนะครับ cursor อยู่ข้างล่างก็ฟังช่องล่างนะครับ แต่ถ้าเราจะฟัง 2 ช่องพร้อมกัน โดยไม่ต้องขยับ cursor นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ วิธีทำนะครับ ให้กด F กด AB นะครับทำพร้อมกันนะครับ ฟัง 2 ช่องพร้อมกัน กด F แล้วก็ AB ปุ๊บ สังเกต สัญลักษณ์ DV มันจะขึ้นตรงนี้ครับ บนเลข0เห็นไหมครับ นี่คือหมายความว่าเรา standby ฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ชมเลยนะครับ ปึ๊บ ได้เลยเห็นไหมนี่ครับได้เลย ได้เลยนะครับผมจะฟังช่องบนนะครับผมก็กดตัวนี้ไปช่องบนปึ๊บ อันนี้ก็ยังอยู่ช่องล่างอยู่นะครับ แต่มันก็จะรับได้เลยครับปึ๊บ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะ ดีดไป auto เลยเห็นไหมครับวิธี ฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับถ้า 2 ช่องมันรำคาญเราจะฟังเป็นช่องเดียวก็ทำเหมือนเดิมครับ กด F กด AB นะครับเอาฟังช่องเดียวนะครับ กด F กด AB ให้ DV มันหายครับปึ๊บ เห็นไหมครับ DV หายก็คือฟังช่องเดียวนะครับ cursor อยู่ช่องบนก็ฟังช่องบนนะครับ ลงมาข้างล่างก็ฟัง ช่องล่างช่องเดียวนะครับ สรุปง่ายๆนะครับก็คือ DV ก็คือฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ท่านจะฟังช่องเดียวหรือ 2 ช่องนะครับ เลือกเอาได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ